สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะไปโรงพยาบาลจุฬาค่ะ เราออกบ้านตอนประมาณตีสี่ครึ่งค่ะ เพื่อมาที่สถานีคูคต ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว รถไฟฟ้าเที่ยวแรกเนี่ยจะออกตอนตี 5:15ค่ะ เราก็เลยเดี๋ยวรีบไปขึ้นรถไฟฟ้าเที่ยวแรกกันดีกว่า ไปกันเลยค่ะ ตู้ขายตั๋วจะเปิดตอน6โมงค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยคือเรามาเนี่ยยังไม่ตี 5:15เลยเนาะ เราก็เลยต้องมาซื้อบัตรที่ตู้แทน เราจะไปโรงพยาบาลจุฬา มันจะต้องไปลงที่ศาลาแดง ก็เลยเราต้องนั่งรถไฟฟ้าจากคูคตเนี่ยไปลงที่สยามก่อน แล้วเราก็ต้องนั่งรถไฟฟ้าจากสยามไปบางหว้าก็จะถึงศาลาแดงค่ะ ก็อัตราค่าโดยสารทั้งหมดเนาะก็ 44 บาทเองทุกคน แล้วก็จะบอกว่าตู้ซื้อบัตรเนี่ยต้องเตรียมเหรียญมานะ เพราะว่าเขารับแต่เหรียญเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เราก็ได้บัตรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมขึ้นรถไฟฟ้าเที่ยวแรกกันเลยค่ะ แล้วก็มาทันรถไฟฟ้าขบวนแรกนะคะ กูยทุกคน คนแบบว่าเงียบมากเลย คือมองไปที่ไหนก็ว่างหมดเลยนะ ก็แบบว่าคนน้อยมากเงียบมากค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสยามเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งจากสยามไปลงบางหว้ากัน ตอนนี้ก็กำลังรอรถไฟฟ้าที่สยามอยู่เลย บรรยากาศตอนเช้าวันนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะ มาแล้วรถไฟฟ้า อุ้ยลายน่ารักมากเลย ทุกคนดูดิแบบลายน่ารักมาก ชอบชอบ คือลายรถไฟฟ้าทุกคนให้อารมณ์แบบเหมือนเราหลุดไปอยู่ในโลกการ์ตูนเลย น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาบัตรคืนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเดินต่อไปเรื่อยๆเนาะ เราก็จะเจอสกายวอล์ก แล้วก็เจอสกายวอล์กเสร็จเราก็ต้องเดินต่อไปเรื่อยๆอีก งั้นเรามาเริ่มเดินกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสกายวอล์กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้ามากๆเลยในเมืองเนาะ เราชอบความที่แบบท้องฟ้าตอนเช้าๆเนี่ย มันจะมีความสีน้ำเงินปนชมพูอ่อนๆเนาะ สวยดีละมุนดี อันนี้ก็จะเป็นเดินเพลินๆเนาะ บวกชมวิวในเมืองตอนเช้ากันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินลงสะพานกันก่อน แล้วก็จะต้องเดินต่อไปอีก แล้วก็จะเจอโรงพยาบาลจุฬาค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ลงจากสะพานลอยเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนเห็นฝั่งนั้นไหม ฝั่งนั้นจะเป็นสวนลุมเนาะ แต่ว่าจริงๆเราต้องเดินฝั่งนี้แหละ แล้วก็เดินยาวไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราก็จะเจอโรงพยาบาลจุฬาอยู่ฝั่งซ้ายมือของเรานี่เอง เดี๋ยวเราไปเดินกันเลย นี่ไงทุกคนเจอแล้วโรงพยาบาลจุฬานะคะ โรงพยาบาลจุฬาใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคนแบบ กว้างมากแล้วก็ใหญ่มากแบบใหญ่จริงๆชอบมาก อันนี้ก็จะเป็นคณะแพทย์จุฬาเนาะ Amazing สุดๆเลยค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปทำธุระก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีตอนเที่ยงเลยละกัน บ๊ายบายจ้า โอเคกลับมาเจอกันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงเนาะเราก็มากินข้าวเที่ยงนะคะ เราก็สั่งข้าวหมูกรอบไป จะบอกว่าร้านอาหารในสวนจุฬาทุกคนมีเยอะมากๆ เอาจริงเลือกแทบจะไม่ถูกเลยเพราะว่ามีหลายร้านหลายเมนูสุดๆเลยค่ะ ร้านขนมเต็มเลยก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปช้อปปิ้งขนมต่อดีกว่า เราก็เริ่มจากการกินน้องหมูกรอบก่อนเลย จะบอกว่าน้องหอมมาก และกรอบกรุบมาก คือจะบอกนะ อร่อยจริงๆทุกคน อร่อยมากๆเลย เราต้องกินแตงกวาด้วยนะ อร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะ กินเสร็จก็มาช้อปปิ้งขนมต่อ เราก็เลือกเป็นขนมร้านนี้นะคะ มีหลายอย่างเลย เราก็ซื้อโรตีกรอบ ซื้อโมจิด้วยค่ะ เพราะว่าเราชอบกินโมจิ แล้วก็ซื้อบราวนี่ไปด้วยกล่องหนึ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วอะมีขนมอีกเยอะแยะเลยนะ แบบทุกคนคือถ้ามาก็มาซื้อได้ ราคาน้องก็น่ารัก ราคาไม่ได้แพงด้วยค่ะ ก็หลังจากช้อปปิ้งขนมเสร็จนะคะ เราก็แบบเอ๊ะเดี๋ยวเราจะไปไหว้อนุสาวรีย์สองรัชกาลในมหาลัยจุฬาสักหน่อย อยากจะไปไหว้เพื่อความสิริมงคลนะคะ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปไหว้กัน แต่เดี๋ยวเราต้องเดินออกจากโรงพยาบาลกันก่อน เดินเสร็จแล้วเราก็จะข้ามสะพานลอยไปฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเจอมหาลัยจุฬา แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเดินเข้าไปในมหาลัยจุฬาเพื่อจะไปไหว้อนุสาวรีย์สองรัชกาลกันค่ะ บอกว่าวันนี้อากาศตอนเที่ยงก็คือแดดแรงมากๆ ตัวแทบไหม้เลยอะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงมหาลัยจุฬาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินเข้าไปข้างในแบบข้างในๆเลยอะเราก็จะเจออนุสาวรีย์สองรัชกาลค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปไหว้เพื่อความสิริมงคลกัน ถึงแล้วค่ะ อนุสาวรีย์สองรัชกาล เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้กัน วันนี้ท้องฟ้าสวยมากนะคะ แต่ว่าแดดก็แรงมากๆเหมือนกันเลย ต่อไปเราก็จะไปศูนย์หนังสือจุฬานะคะ แล้วก็เข้ามาทางสยามสแควร์ค่ะ ก็คือไหนๆมาแถวจุฬาเนาะ เราก็ไปแวะศูนย์หนังสือจุฬากันสักหน่อย ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ศูนย์หนังสือจุฬา เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในศูนย์หนังสือจุฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะเอาของไปฝากกันก่อน เพราะว่าซื้อขนมมาเต็มมือเลย เดี๋ยวจะเข้าไปในล็อกหนังสือแล้วเนี่ย ก็จะไปล่วงไปอะไรเกะกะ ก็เลยอาบฝากพี่เขาไว้ก่อนดีกว่า คือศูนย์หนังสือจุฬานะจะมี2ชั้นค่ะ ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นพวกคู่มือสอบต่างๆ ส่วนชั้น2เนี่ยก็จะเป็นชั้นที่เป็นพวกหนังสือนิยายต่างประเทศค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปดูหนังสือก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อค่ะ จะไปเที่ยวจตุจักร เราจะต้องนั่งจากสยามนะคะ ไปลงที่หมอชิต ตอนนี้ก็ได้บัตรมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟฟ้ากันเลยค่ะ แถวสยามคนเยอะมากๆเลย แต่เดี๋ยวเราจะไปเพราะว่าเราจะไปเที่ยวต่อค่ะ งั้นก็ไปกันเลย ตอนนี้ก็มารอรถไฟฟ้านะคะ แล้วเดี๋ยวทุกคนเราจะไปเจอกันที่จตุจักรนะ บ๊ายบาย